สวัสดีครับ สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับในช่วงเย็นๆอากาศดีๆแบบนี้ครับใครเลิกงานเลิกเรียนแล้วก็มาฟังข่าวแบบชิลๆนะครับกับ เอฟ สเก็ตฟุตบอลครับอัปเดตให้ฟังอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับก็เหมือนว่าบาเยิร์นจะเอาจริงเอาจังนะครับต่อสายถึงเอเจนต์ของเอริกเทนฮากเลยครับอยากให้มาคุมที่เสือใต้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจาก Sky Sports ครับบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกติดต่อมาที่เอเจนต์ของเอริกเทนฮากแล้วครับผู้จัดการทีมของแมนยูพร้อมใส่ชื่อในบัญชีที่พวกเขามองหาคนต่อไปแล้ว รายงานก็บอกว่าบาเยิร์นเนี่ยได้ติดต่อไปที่คีฟอสกับเอเจนต์ของเอริกเทนฮากเพื่อสอบถามว่าเขาเปิดกว้างกับการคุมทีมในถิ่นอาริอันส์อารีนาหรือเปล่านะครับ ยังไม่มีการเจรจาอย่างเป็นทางการกับตัวแทนเทนฮากเองนะแต่เขาก็รับทราบความสนใจจากบาเยิร์นแล้วสำหรับเอริกเทนฮาก โค้ชวัย ห้าสิบสี่ ปีอย่างเทนฮากครับแจ้งไปยังคนรอบตัวว่าเขายังโฟกัสกับการพาแมนยูจบอันดับที่ดีกว่าอันดับสูงสุดและอยากจะคว้าถ้วย เอฟ เอ คัพเนี่ยมาครองให้ได้ด้วยนะครับ แม้อนาคตไม่แน่นอนแต่เอริกเทนฮากก็มองว่าเขาน่าจะได้คุมทีมต่อในฤดูกาลหน้ากับแมนยูส่วน บอร์ดบริหารของบาเยิร์นเองมองว่าผลงานของเทนฮากตกต่ำเพราะปัญหานอกสนามและการจัดการที่ย่ำแย่ภายในสโมสรนะครับก็ไม่รู้ครับมีข่าวสารนะครับว่าทางบาเยิร์นเนี่ย ต้องการมองเอริกเทนฮากครับเป็นกุนซือคนต่อไปที่จะเอามาทำงานแทนที่ของโทมัสทูเคิลหลังจากจบฤดูกาลนี้ครับโอ้โหเหมือนต่อสายตรงไปที่เอเย่นต์ของเขา ไม่รู้ครับว่าสถานการณ์ของเทนฮากหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปครับแต่เป็นอะไรที่ต้องมาติดตามและเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับอนาคตของเขาเองนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนาคตของเอริกเทนฮากก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับไม่มีผิดไม่มีถูกจัดไปให้วัยรุ่นเดี๋ยวไปตามข่าวกันต่อฮะมีรายงานข่าวล่าสุดครับบอกว่าอาร์เน่สล็อตเนี่ยอยากจะคุยกับเจเก้นคล็อปก่อนครับขอคำปรึกษาในการคุมลิเวอร์พูลว่าจะต้องคุยยังไงจะต้องใช้แผนการแบบไหนลิเวอร์พูลเป็นบอลสไตล์ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ ทางด้านของอาร์เน่สล็อตเปิดเผยว่าเขาอยากพูดคุยกับเจเก้นคล็อปเพื่อขอคำแนะนำเมื่อได้รับการยืนยันว่าอาจจะเข้ารับตำแหน่งกุนซือลิเวอร์พูลแบบเต็มคาราเบล ลิเวอร์พูลหงแดงบรรลุข้อตกลงกับเฟเยนูร์ดนะครับในการจ่ายค่าชดเชยเพื่อดึงอาร์เน่สล็อตมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่รอเพียงการประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นณเวลานี้ ทางด้านของเจเก้นคล็อปยืนยันว่าเขาพร้อมที่จะให้คำปรึกษากับอาร์เน่สล็อตและวอนแฟนบอลลิเวอร์พูลให้เวลากับกุนซือคนนี้หน่อยในการทำทีมต่อจากเขา อาร์เน่สล็อตครับบอกว่า ผมคิดว่าเป็นเรื่องปกตินะที่คุณจะติดต่อกับโค้ชคนปัจจุบันของพวกเขาถ้าคุณย้ายไปสโมสรใหม่ ผมก็ทำแบบนี้ที่เฟเยนูร์ดเหมือนกันเป็นเรื่องปกติความรู้ทั้งหมดที่บุคคลได้รับจากการทำงานหลายปีที่สโมสรหรือว่าเก้าปีอย่างในกรณีของคล็อปแต่นอกเหนือจากนั้นผมเองรู้จักเป๊ปลินเดอร์สผู้ช่วยของเขาค่อนข้างดีด้วยหากมีการยืนยันอย่างเป็นทางการมันคงแปลกถ้าผมไม่โทรหาเขา เราต้องบอกว่าอาร์เน่สล็อตไม่ได้ชมเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์เมื่อคืนนี้ สี่ ประตูต่อสองนะครับ เนื่องจากต้องโฟกัสกับเฟนูร์ดซึ่งถล่มเอาชนะ พี อี ซี โซลนะครับผม ห้าศูนย์ แล้วทางกุนซือวัย สี่สิบห้า ปีอย่างอาร์เน่สล็อตก็บอกต่อครับบอกว่า ผมได้ดูเกมไม่กี่นาทีเท่านั้นแต่แล้วเราก็ต้องมาที่สนาม มันไม่มีการถ่ายทอดสดด้วยที่นี่ ผมไม่ได้ดูมากนัก ผมดูแค่ประตูแรกซึ่งยอดเยี่ยมทีเดียวถือเป็นชัยชนะที่ดีสำหรับลิเวอร์พูลหากได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้ว และมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมจะไปที่นั่น ผมจะไม่ดูเพียงเกมนี้เท่านั้น แต่ยังมีอีกหลายเกมด้วยที่ผมต้องดู อันนี้คือสิ่งที่อาร์เน่สล็อตได้เปิดใจครับบอกว่าอยากจะคุยกับเจเก้นคล็อปก่อน ก่อนที่จะคุมทีมลิเวอร์พูลอย่างเต็มตัวนะขอคำปรึกษาก่อนนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆครับสำหรับอนาคตของอาร์เน่สล็อตที่จะมารับงานต่อจากเจเก้นคล็อปที่ลิเวอร์พูลแอนฟิลด์ครับ โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกครับช้าประหลัดลาออกบอกเลยว่าสุดจัดนะครับสำหรับกุนซือรายนี้ต้องมาติดตามจริงๆนะครับอือหือชุกลกรรมมีความคิดเห็นยังไงกับว่าที่กุนซือคนใหม่อย่างอาร์เน่สล็อตก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับไม่มีผิดไม่มีถูกครับ เดี๋ยวไปตามข่าวกันต่อหน่อยครับมีรายงานบอกว่าอ่ะโลเปเตกีครับตอบรับการคุมคอนแล้วนะครับคุณคอนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับมาตามกันหน่อยโรมาโนออกมาคอนเฟิร์มเรียบร้อยครับล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโนคอนเฟิร์มแล้วว่าคูเลนโลเปเตกีครับตอบรับข้อเสนอคุมเวสต์แฮมยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รายงานข่าวล่าสุดจากลูกพี่ใหญ่อย่างฟาบริซิโอโรมาโนบอกว่าคูเลนโลเปเตกีกุนซือชาวสเปนคนนี้ตกลงเงื่อนไขเข้ามาคุมเวสต์แฮมยูไนเต็ดฤดูกาลหน้าแล้วนะครับ คุณคอนเวสต์แฮมตกเป็นข่าวว่าต้องการแยกทางกับเดวิดมอยเมื่อจบฤดูกาลนี้และโลเปเตกีครับก็มีชื่อเข้ามาผูกพันในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ล่าสุดลูกพี่อย่างโรมาโนบอกว่า คูเลนโลเปเตกีตกลงเงื่อนไขกับเวสต์แฮมเพื่อมาเป็นหัวหน้าเฮดโค้ชคนใหม่แทนที่เดวิดมอยตั้งแต่ฤดูกาลหน้า โลเปเตกีตอบรับข้อเสนอของเวสต์แฮมพร้อมเข้าสู่กระบวนการอย่างเป็นทางการแล้วจะมีการสะสางรายละเอียดต่างๆจากนั้นจะมีการลงนามในสัญญาแต่ข้อตกลงต่างๆเสร็จแล้วนะครับอือหือ เรียบร้อยนะครับก็ถือว่ายินดีด้วยครับสำหรับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับที่ได้กุนซือคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแทนที่ของดาวิดมอยนะครับต้องแยกทางกับเวสต์แฮมหลังจบฤดูกาลนี้ไปนะครับก็ต้องมาตามผลงานนะครับว่าถ้าโลเปเตกีเข้ามาทำแล้วจะเป็นยังไงต่อไปครับเขาก็เพิ่งคุมวูฟแฮมตันวันเดอร์สมานะแต่ผลงานก็ไม่เป็นที่ประจักษ์ลองมาพิสูจน์กับเวสต์แฮมดูอีกทีครับมาดูครับว่าผลงานจะเป็นยังไงสำหรับกุนซือรายนี้ครับอย่างคูเลนโลเปเตกีต้องมาตามกันยาวๆนะจ๊ะ ไปเดี๋ยวเราไปรับฟังสิ่งที่น่าสนใจจาก U-Score สามหกห้า กันหน่อยนะครับมีมาฝากเอ่อเดือนพฤษภาคมนี้ครับเปกันแบบจุกๆไปเลยพฤษภาเปจุกๆครับทาง U-Score สามหกห้า จัดแคมเปญใหญ่แจกหนักแจกแหลกแจกจริงแจกทุกเดือนแบบเต็มคาราเบลเลยครับเดือนนี้แจกของรางวัลมูลค่ามากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านบาทครับโอ้โหหนักมากๆนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยก็แอดไปที่ แอท ยูสกอร์ สามหกห้า ครับมีแอดนำหน้าด้วยที่แอปสีเขียวครับถ้าบอกว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอลคุณจะได้รับโค้ดส่วนลดสิทธิพิเศษเยอะแยะมากมายลองไปตามกันดูนะครับกิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับลองไปถามก็ได้ครับบอกไปเลยครับว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอลนะครับคุณจะได้รับสิทธิพิเศษโค้ดส่วนลดครับถ้าใครสนใจก็ไปตามกันได้ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะสำหรับ U-Score สามหกห้า ในเดือนพฤษภาคมนี้ครับมาตามข่าวกันหน่อยครับของอังเดรโอนาน่าครับบอกว่าเคยคิดเหมือนกันว่าเอ้ยทำไมถึงย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอันนี้เป็นคำถามของแข้งอย่างอังเดรโอนาน่าแข้งทีมชาติแคเมรูนนะครับเขาเคยตั้งคำถามกับตัวเองครับมาฟังกันหน่อยล่าสุดทางอังเดรโอนาน่าเดอะตุงของแมนยูครับยอมรับว่าเคยตั้งคำถามกับตัวเองที่ไม่น่าย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ อังเดรโอนาน่าเดอะตุงครับเปิดเผยว่าเขาเคยตั้งคำถามถึงตัวเองว่าไม่ควรย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังโดนวิจารณ์อย่างหนักจากผลงานในช่วงต้นฤดูกาลนะครับ โอนาน่าถูกดึงมาจากอินเตอร์มิลานงูใหญ่ครับเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเพื่อแทนที่ของลามะดาบิดกาซึ่งหมดสัญญากับทีมหลังจากเคยร่วมงานกับเทนฮากมาก่อนที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ ยังไงก็ตามครับช่วงแรกในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยเหมือนฝันร้ายสำหรับโอนาน่านะครับเพราะเขาก่อความผิดพลาดมากมายโดยเฉพาะการมีส่วนร่วมให้แมนยูนะครับตกรอบแบ่งกลุ่มศึกแชมเปี้ยนส์ลีก ล่าสุดโอนาน่าครับได้มีโอกาสให้สัมภาษณ์กับแมนยูทีวีนะครับเขาบอกว่าเขาตั้งคำถามการตัดสินใจของตัวเองมาเสมอที่ย้ายมาเล่นกับแมนยูโดยบอกว่า มันยากจริงๆนะแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเผชิญกับสถานการณ์แบบนี้ ตอนนี้ผมรู้จักลีกรู้จักผู้คนรู้จักประเทศรู้จักแมนเชสเตอร์แล้วโอเค เรนเชสเตอร์เซลสภาพอากาศในเมืองแมนเชสเตอร์เขาบอกงั้นนะครับ เมื่อผมมองย้อนกลับไปตอนนี้ผมแค่ยิ้มเพราะมันเป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับผมแต่ในตอนแรกผมก็แบบว่าเอ๊ะนี่ฉันเลือกถูกหรือเปล่า แต่ตอนนี้ผมมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าผมเลือกถูกแล้วเพราะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นสโมสรใหญ่ในประเทศนี้และเป็นหนึ่งในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลกใครจะกล้าปฏิเสธการมาเล่นให้กับสโมสรที่สวยงามแห่งนี้ได้ ฉันต้องยอมรับว่าฉันมาเล่นที่นี่ด้วยความเต็มใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยความสมัครใจนะครับโอ้โหอันนี้คือสิ่งที่อังเดรโอนาน่าเดอตงนะครับ เป็นอะไรที่ได้ให้สัมภาษณ์บอกว่าเคยคิดเคยตั้งคำถามกับตัวเองบอกว่า ไม่น่าเลยไม่น่าย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอือก็เป็นคำถามที่ใครหลายคนครับเคยตั้งข้อสงสัยมาก่อนนะครับทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม